สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรพี่น้องชมพู่บุตร ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรประจำวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เวลาประมาณเจ็ดโมงสิบสองแล้วพี่น้องเจ็ดโมงสิบสอง อ่ะมันบรรยากาศซื้อขายควายต่อแล้วพี่น้อง อ่าสิบสองโอ้นี่ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ตัวบุกใหญ่เลยนี่ สูงหลายเป็นไงบุ สายใดบุโอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ อ่าสวัสดีครับเปิดไลฟ์ไปไหนเนาะนี่ตัวใหญ่นี่
เปิดไว้แปดหมื่นสองครับ
แปดหมื่นสองโอ้ เราเป็นลูกผู้ใดได้ใหญ่ๆจ้ะ
โอ้จะดูไฟแต่ผมก็บ่ได้
แต่วันตัวใหญ่ดีเนาะโอ้
ผมจะไงผมเอาหรอก
เอามาผสมแล้วมันนี่ ผสมแล้วมารับได้รับจ้างกัน
ผม หลายตัวหรอเอามา
โอ้ผสมหลายตัวแล้วสูงหลายไปไหนล่ะครับนี่
ร้อยหกสิบบวกครับ
มาร้อยหกสิบบวก สายยังเขาเอ็น โมเมนต์เอียงก่อน มูลาบ่ครับเนี่ยมูลาบ่ โอ้มูลาใหญ่พี่น้อง
ไทยมูรา
ไทยมูลาพะนะผสมเลือด
คันมูราแท้หางสีสอด
อ๋อมูมูลาแท้หางสิเป็นได้ก่อ
ครับ
หางมันสีขาว
หางขาวครับ
หางมันสีขาวบ่อ๋ออันนี้มูลาไทยแล้วเนาะ
มูราไทย
อันนี้มูลาไทยพะนะโอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้องมูลาไทย โอ้ตัวใหญ่หนอกใหญ่สันใหญ่โอ้แปะสั่งตัวเนาะ
จนผมบ่เห็นหัวผม
เออ โอ้ฝุ่นซ้ำสั่งเลยพี่น้อง พอพันเนาะเอาไปผสมซื้อไปผสมนี่รับได้รับจ้างพร้อมเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ได้รับจ้างพร้อมแล้วก็ได้ผสมคอกเจ้าของอีกต่างหากเนาะ
ครับ
มีควายแม่จะ หาแม่นี่โอ้
โอ้ยสนุกปล่อยใส่เลย
ค่าจ้างก็ขึ้นหลายบาทอยู่ด้วยเนาะไอ้เนาะ <laughs> จักบาทกันนี่
แปดสองครับ
แปดสองรับจ้างไปนํผสมของเจ้าของไปนํแปดสอง อ่ะ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกเอาเบอร์โทรมาเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดสี่
สามแปดสี่
สี่สามสี่แปด
สี่สามสี่แปดโทรเข้ามาพี่น้องผู้ใดสนใจพอพันเอาไปรับจ้างก็ได้วันต่อไปนี่มูลาไทยเด้อพี่น้องมูลากายพันแล้วคันมูลาแท้มันดีเป็นทรงหนึ่งแต่ว่านี่มูลาไทยพะนะ ตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่ดีอยู่มูลาไทย ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่อีกตัวนึงในตัวนี้ก็ตัวผู้เนาะนี่เนาะ อันนี้เราเป็นลูกผู้ใดล่ะครับนี่
โอ้โหคือกันครับ
โมโหแต่ว่ามันก็ตัวใหญ่ดีเนาะ อืมไหวบ่ทันได้ ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องเรางามดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเราหูว่ามันเป็นลูกผู้ใด ตัวใหญ่ดีอยู่ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ผู้ใดสนใจพอพันธุ์นี่ก็พอพันธุ์ตัวหนึ่งพี่น้องก็สูงใกล้ๆกับตัวนั้นแหละพี่น้องใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าตัวนั้นสูงกว่า เกินกันประมาณสิบเซนสิบเซนสิบห้าเซนนี่แหละนะ เปิดร้านไปไหนครับนี่
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าเด้อนี่หกหมื่นเก้าต่อรองไป เราได้ผสมแน่ไปนี่
สมแล้วครับได้ลูกแล้ว
อ๋อได้ผสมแล้วเนาะเอาเบอร์โทรมีบ่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งบ่
เก้าสาม
เก้าสามสามหนึ่งโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา นี่ล่ะพี่น้องอยากได้เป็นพ่อปอกพ่อพันธุ์นี่สองตัวนี่ อ่ะตัวหนึ่งก็มูลาสายไทยตัวนี้ก็พอเราก็จำไม่ได้แต่ว่าก็งามดีอยู่พี่น้องอ่ะ โทรเช็คโทรถามเพิ่นไป ค่อยค่อยๆกระจอกกระชงก็เว้าไปพี่น้องเว้าไป อืมอยากได้ตัวใดตัวใดก็มึงไปเด้อพี่น้องอยากได้ตัวถือตัวแพงก็มึงไป เปิดร้านไปไหนล่ะครับพ่อให้นี่
เปิดไว้สิบห้าอยู่พ่อ
หมื่นห้า
ครับผม
เราไปลูกผู้ใดล่ะเนี่ยฮู้ปะ
ลูกผู้ใดบ่ครับบ่เข้าใจ
แต่ว่าตาแต้มแจ่มจำอยู่เนาะนี่ <laughs> บ่มีแต่จำบ่ได้นี่สูงหลายปานใดล่ะสูง
บ่ได้วัดอยู่
ว่าได้วัดเนาะแต่ว่ามันก็ ควายแยกแม่เนาะ อืมเอาเบอร์โทรนะครับหมื่นกว่าบาทนี่
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
หกห้าเก้า
หกหกห้าเก้าโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามานี่จัดจอกจัดส่งกะเว้ากะว่าไปพี่น้อง อืมควายมาแต่ใส่กะโทรเช็คกันอีกทีนึงพี่น้องอ่ะมันมันพุ่น เอานี่ของง่อยพี่นี่พี่น้อง เอา อืมนะเป็นยังไง เป็นยังไงเอาบ่มากราคาป่ะนะ <laughs> เอาโอ้พลอยเวนิดก็ยังได้มาหลายแต่พลอยเวนิด เอาพลอยเวนิดแล้วก็เสียอ้าวสวัสดีครับพลอยเวนิดได้มาหลายแต่มื้อนี้
มาหลายครับขายเนื้อไปละสิบตัว
เออ ขายด้วยไปแล้วสิบตัวป้าตัวมีแน่บ่ล่ะพลอยเวนิดมีแน่บ่
ตัวละสองสามร้อยห้าร้อยครับ
โอ้ตัวสองสิบสิบตัวมันก็ได้สองพันอยู่ได้ละ <laughs> เอา เอาเพียงสิบตัวก็ได้ละสองพันแต่ว่าเราขายสิบตัวเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกห้าตัวพี่น้องเป็นยังไงถึงใจของเราว่าพลอยเวนิดอ่ะอ่าเราก็หาของเราอยู่พี่น้องเราก็มึงอยู่ แม่นี่หลายไปไหนพลอยเวนิด อ๋อเพิ่นก็ถามกันอยู่พี่น้องเพิ่นถามกันอยู่เพิ่นก็ถามกันอยู่
นี่หมื่นสองพันห้า
แม่นี่หลายไปไหน
ตัวนี้ขาดเงินกันอยู่พันหนึ่งครับ
ขาดหมื่นกันพันหนึ่ง
ไว้พันห้าผมจะเอาสามหมื่นห้าพันห้าเพิ่นให้สี่พัน
สามหมื่นห้าพันอ๋อหมื่นสี่
ผมผมจะเอากำไรห้าร้อย
กำไรหาร้อยแต่ว่าท่านใดกันเนาะ
ยังครับ
อืมอืมเอาจักหน่อยเขาก็ได้ดอก <laughs> เอานี่จะได้
แม่ร้อยสี่สี่สี่ห้า
แม่ร้อยสี่สี่สี่หานี่ลูกตัวนี้เนาะ
ครับมายี่สิบกูมือ
ควายลูกยี่สิบกว่ามืออันนี้เดี๋ยวแม่นั่นแม่กลางนี่เด้ แม่นั่นเด้แม่ห้อยเว้น แม่นั่นหลายไปไหน
แม่น่ะแม่ลูกเถิกครับ
เออหลายไปไหน
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองตัวนี้เด้ปะนี่
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าครับ
ตัวนี้หมื่นสองมาหาตัวนี้เด้
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดหาเอาเบอร์โทรพลอยเว้นนิดนั่นนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งอ่าพอหอยเวนิดจัดจอกจัดส่งพี่บอกว่าว่ากันไปคนก็สนใจของเราอยู่ด้วยพี่น้อง เราควายมาสิบตัวเราเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าตัว อ่ะมันจะได้ขายของพลอยเวนิดอยู่พี่น้อง แต่ผู้ใดสนใจให้เราหาให้ก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ายาวๆกันไป พลอยเวนิดเราก็เอาควายมาขายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงพอมาซื้อมาขาย
มาขายบ่ได้
หมานไปบ่ได้ขายตัวใดเลยนี่ควายอยู่ไสนี่บ่หลายไปไหนแล้วตัวนี้
บ่ สิบสองห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อยพะนะโอ้นี่ตัวตัวเมียเนาะ แม่นบ่ ตัวเมียบ่ ตัวเมียตัวผู้
เมีย
อ๋อตัวเมียตัวเมียพี่น้องหมื่นกว่าบาทเอาเบอร์โทรมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทนี่ สิบสองห้าร้อยู
ศ นย์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
เจ็ดสี่หกศูนย์
เจ็ดสี่หกศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองเพิ่นไปพี่น้องนี่นี่เราควายเข้ามาเราบ่ทันได้ขายพี่น้อง พี่น้องโอ้นี่แม่สาวหน่อย ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องโทรเข้ามา อ่ะคนควายนี่ก็คึกคืนอยู่พี่น้องการซื้อการขาย คึกคืนดีอยู่ คนก็มาซื้อมาขายหลายอยู่ อีกแม่นึงเนาะพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยวะนี่แม่สาวหน่อยวะอ้ายนี่
ครับผม
เปิดร้านมาได้แม่สาวหน่อยนี่
เปิดไว้สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามเราลูกผู้ใดสองหมื่นสามเนี่ย
รู้จักเด้อครับกล้วยซื้อมาครับ
อืมจากเรื่องพะนะไอ้ซื้อมากันเนาะ
ครับผม
สองหมื่นสามว่ะ
ครับผม
โอ้นี่ขนสีตัวนี้ตาเต็มแจ่มแจ่ม
ว่ามันเป็นตัวดีๆเนี่ยครับ
เออตัวทรงมันได้เนาะ
ครับผม
ทรงมันได้หนามันขนดีแต่ว่ามันก็มีเรามีก่ออยู่ดีเนาะแต่เฮาจำบ่ได้เนาะ
ครับหน้าตามันนี่เนี่ย ครับ มูจักดอกครับ
เออแต่ว่าหนาเราก็ได้หนาเรางามดีโอ้ตาเราคมดีอยู่เนาะ อันนี้เราได้ซื้อแล้วนี่ แม่สาวหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยเด้อนี่ หนาเรางามดี เราซื้อตาลังเทียกับ ลังเทียเฮาซื้อคันมันถือตาเฮามันก็บ่ได้ว่าเด้เนาะ
เพิ่นก็ว่าลูกเพชรผู้แพงหมดล่ะครับของบ่อยากว่า
อ๋อเพิ่นว่าเพชรผู้แพงแกของบ่อยากว่าเนาะ
ครับ ครับบ่อยากว่าเขาเจ้าก็ว่าลูกเพชรผู้แพงหมดล่ะเจ้าของบ่อยากว่า
แต่ว่า แต่ เป็นหยังก็บ่อยากว่าคือบ่มีใบเนาะ
บ่ว่าดอกครับครับผม
บ่มีใบเอา เอาเบอร์โทรมาเนี่ยครับเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้าแปดเจ็ดสองครับ
ห้าแปดเจ็ดสองเอาโทรเข้ามาพี่น้องควายๆนี่
ครับผม
แต่ว่ามันก็มีเรามีเรื่องกับเพชรผู้แพงแต่ว่ามันบ่มีใบก็เลยบ่กล้าเว้าเนาะ
ครับผม
กันมีใบมันก็ประกาศได้เด้พี่น้อง
กล้วยอยู่ดอนครับ
ควายมาแต่ควายอยู่ดอนปะนะ ผู้ใดสนใจอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็โทรเข้าหาเพิ่นได้พี่น้องควายๆจอกจะส่งฟรีก็เว้าก็ว่ากันไปพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย มันก็บ่ได้ตายตัวเด้พี่น้อง
บ่มี
<laughs> อ๋อ โอ้บรรยากาศซื้อขายควายก็คึกคืนอยู่พี่น้อง
พ่อตัวนี้ใส่ไข่พ่อ
เวียดนามเออเพิ่นมาซื้ออยู่เด้อ นะสเปรย์ฉีดแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้
ไปให้แต่แต่หลายเลย เป็นลูกน้องเขาไม่ยางซื้อเลยอยู่นี่ อาจารย์หัวเพียง
<laughs> โอ้เวียดมาหลายเด้อพี่น้องนี่แม่นเบิดเลยเวียดนี่ นี่เวียดจังซี่ล่ะถือกระโปรงสี ใส่เสื้อวอร์มนี่ล่ะพี่น้องแตกต่างจากบ้านเฮาอยู่ โอ้ <laughs> ควายก็มาหลายพี่น้อง คือคืนอยู่พี่น้องพุ่น บรรยากาศซื้อขายควาย นี่เพิ่นก็สิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง
เอาปลายพันได้บ่ตัวนั้นน่ะ
อืม อืม ไปซื้อไปขายควายควายขายดีเลย <coughs> ขายดีอยู่
ก็ให้สามพัน
อ่ะ เวียดกัน สีปกปิงปงลิงแล้ว สวัสดีครับขอให้เปิดร้านไปไหนเลยเนี่ย
ว่าเจ้าสาม
สองหมื่นสามแม่สาวเนาะ สองหมื่นสามต่อร่องไป ต่อไปต่อมากก็ดี ทวนทวนกันสิบ่ได้อยู่ว่า <laughs> บ่ได้มันบ่ได้ว่าทวนทวนนี่
ก็ทวนทวนนั่นละเรียกให้ก็ได้
เนาะ อืมแต่ว่า
ว่าอยากได้ไปไปเนี้ยจะ
อืมอืมจะพันพะนะ
ครับ
อืมเนาะเอามาอีกตัวมานี่
เอามาสี่ยังสอง
ได้แน่ไป ฮะ ลุบว่ะ เฮ้ยจะลุบไปไหมโอ้นั่นเรียบร้อยแล้วโอ้ฉีดสเปรย์ไปแล้วพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นโอ้อีพอเราหมานเด้อพุ่นขายให้เวียดที่ได้บูแม่นบ้องสิ
แม่น
ฉีดสเปรย์ที่ไปเวียดเด้อนี่นี่อีพอเราเรียบร้อยแล้ว สองหมื่นสามเนาะพ่อให้เนาะแม่สาวน้อยอีกตั้งหัก เราพอท่านได้ลูกเอามาจากโตแล้วมันนี่
เอามาสี่ตัว
ได้โตแล้ว
ยังอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยมีแนวว่ามูสามตัวนั่น
ครับ เออก็พอได้เล่มแน่
เออพ่อได้คาหมากคาผู้เนาะ
ครับ
พ่อได้คาหมากคาผู้อันนี้เราก็จะได้ขายอยู่เด้อนี่เอาเบอร์โทรมาเนี่ยพ่อห้อย
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์หกศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
แปดห้าเจ็ดแปด
แปดห้าเจ็ดแปดห้อยหยังเนาะ
ห้อยครับหมา
ห้อยข้าวหมากเนาะห้อยข้าวหมากเด้อเอาได้ห้อยได้หมากมาให้พอยอดบ่ละมื้อนี้
อืมได้มาปันกันอยู่
เด้อได้มาปั่นกันหมากศรีสะเกษมันแซ่บดีเพิ่นว่าแม่นบ่เออมันแซ่บพะนะอ่ะโทรมาหาพ่อห้อยข้าวหมากเพิ่นเด้อนี่ฉายาเพิ่นห้อยข้าวหมาก ข้าวหมากแซ่บๆเคี่ยวจั๊วจั๊วกับพ่อห้อยยอดอุ้ยแซ่บดีเด้พี่น้องอ่ะอยากให้เราหาให้ก็เว้าไปเว้ายาวๆกันไปเด้อพี่น้องอืมเบอร์โทรขอเบอร์โทรแล้วก็โทรหาเพิ่นเลย สนใจก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นไป อืม บรรยากาศคือขายงัว
มาหากินอยู่นี่มา กันนี่ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อห้อยสมพร
เป็น สวัสดีครับแม่อ้อยที่แปด
พ่อห้อยสมพร
ทวีสินทวีสินมานี่
ชินชินวัตรว่าแม่นบ่
วอนชินวัตร
<laughs> พ่อห้อยสมพรชินวัตร <laughs> จากทวีสินมาเป็นชินวัตรแล้วมานไว้พ่อสมพรมานี่
กับประมาณกับขายกล้วยพี่น้องไปตามไปตามมากับเป็น
อืมเออเออเป็นยังไงเป็นพี่น้องกันแล้วแม่นบ่
พี่น้องกันอยู่ทางบ้านกับพี่น้องละ
แม่นครับคนที่ทางบ้านเดียวกันนั่นล่ะ
เออเออเออเป็นไงเราขายพ่อใดของเราบ่
ก็พอฟังอยู่
ก็บ่ได้หยังอยู่นี่
อืมพอฟังอยู่เนาะ
เขาเจ้าขี้ยี่สิบบาทเลยขายถามไปทำมาเป็นพี่น้องซ้ำอยู่นี่
อ๋ออ๋อยี่สิบบาทอ่ะสอ
อยู่วัดเชียงใหม่
สอบไปสอบมาเป็นพี่น้องกันซ้ำ
งาน
ก็เลยขอเพิ่นยี่สิบบาท
ผมก็อยู่ดอนเรือ
โอ้เป็นใกล้ๆกันเนาะ
ลูกหลานเป็นจนูน
ผมเบิ่งอยู่ช่องของอาจารย์เพิ่นประจำอยู่หรอก
นั่น ครับผมโอ้
แต่
ในห้อย
ขอบคุณ
ว่าเราบ่ลง
สี่แปดผมเบิ่งประจำในห้อยสี่แปด
ครับขอบคุณครับอืมอืม
พุ่นเล่าไปลงอยู่โนนสวรรค์บ้านอีดอนผมบ่ไปแล้วตะกี้ไปอยู่แล้ว
อืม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 
ผมเบิ่งใน
บ้านอีดอน
คนเบิ่งประจำตัวเบิ่งเป็นไปหาสัมภาษณ์
อืมอืม มึงเอาเด้อนี่ของ พ่อให้สมพร ชินวัตรเนาะ
วัดครับ
เดี๋ยวนี้เอามาตัวมานี่
ผมเอามาผมมาซื้อ
มาซื้อ
ซื้อไปสิบเก้าผมก็ขายสาม
สิบเก้า
ขายพี่น้องไม่ได้เขาได้เด็กเขาได้
ได้ขายเด็กไม่ยี่สิบบาท
แต่ว่าซื้อเราไรก็ได้มเป็นยังเงินทำไปทำไม
เป็นพี่น้องกันเลยอดขายว่าได้มาเออพ่อใช่
ปัจจุบัน
นั่น
ผมอยู่ดอนเรือ
บ่มีดอนเรือ
ครับผมออกจากบ้านมาแต่จบป หก
อ่าอ่า
มาใส่ชีวิตหากินอยู่
ยืน
บ้านเมืองนี่
อยู่ชานเมืองเลยเท่านี้เนาะ
อาศัยว่าคว่ำให้ผู้ให้เว้าดี
ผู้ให้เว้าดี
เว้าดีครับ
ครับผม
ครับ
เว้าดีจนลิงดับ
รูปรอผมว่าญาติญาติแต่ผู้เว้าเก่ง
เออเออเออนามสกุลเปลี่ยนปานกระป๋อม
บ่เปลี่ยนนี่ก็เป็นที่คือเก่าเอง
คันคันคันนายกกันเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้ำเขาเนาะ เล่าเล่าเส้นใหญ่วางสิจ้ะจากจันโอชาก็มาทวีสินจากทวีสินก็มาเป็นชินวัตร เออเราเปลี่ยนมาหลายเด้ๆพี่น้อง เออเออหลีกไฟเราก็ใส่มาแล้ว หลีกไฟก็ใส่มาแล้วแล้วก็ยังชินวัตรใส่หลายเทียอยู่เด้เนาะชินวัตรใส่หลายเทียอยู่
บักลา
เอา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  เอาหามึงพอ นี่กัน เป็นยังไงจักบาทละบาทเนี่ย
สองหมื่น
สวัสดีครับสองหมื่นพะนะแม่สาวบ่ ฮะแม่สาวบ่
ตัวเถิกหน่อย
โตเถิกหน่อยถึงโอ้ยโตเถิกหน่อยเอาแต่ตัวผู้มาขายก็ยังเอาตัวผู้มาขายมานี่
มันมันเหลือ
มันเหลือจริงสิเอาตัวผู้ก็ว่าไปยังตัวละราคาแพงเอาเบอร์มาเบอร์ผู้ก็เอา
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งคือเก้าละเอา
แปดสามเก้า
แปดสามเก้าศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องคือเจ้าเก่าพอยังก็พอให้
พ้อง
พอคล้องเนาะพอคล้องบ้านอ้นเนาะ
จัตุ
บ้านอ้นจัตุแต่ว่าเที่ยวนี้เราตัวผู้มาขายคันจะไกลตัวเมียก็โทรหาเนาะพอคล้องเนาะโทรหาอยากได้ ตีหนึ่งก็โทรได้โทรหาพอคล้องเอ้ยข่อยทำไมอยากได้ควายแม่แท้ก็เว้ากันไปเนาะพอคล้องเนาะ อืมเว้ากันไปแต่ว่าตอนนี้ควายเถกปรึกษาก็ได้ คือบ่ได้คิดหยังให้ความรู้ความหยังกันไปเนาะพอคล้องเนาะ พอว่าพอคล้องแล้วก็คอมบอร์ดในสนามแล้วเนาะอยากหูราคาตัวนี้มันจะได้เดินหน้าไปได้ว่าก็บอกพอคล้องไปเนาะ เพราะว่าบางครั้ง บางครั้งบางข้าวซื้อควายซื้องัวซื้อควายขันว่ามีผู้เนี่ยมันก็ไปยากอยู่เด้ จักว่าที่ถืออีหยังเขาแน่เนาะ นั่นล่ะ บอกพอคล้องเพิ่นไปพี่น้องบอกพอคล้องเพิ่นไป พอสมพรจัน ชินวัตรก็นับเงินจั่วจั่วแล้วพุ่นนะ มันมา <laughs> เอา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 การซื้อการขายตลาดควายมันก็จังสี่แหละพี่น้อง แดดก็เริ่มแห้งเริ่มหยังนะอ้าวว่าผมหาหาพอให้อัน ห้อยนุ่มหลุบรอ
นี่บักนุ่มหลุบรอขายควายนี่
ยัง ห้อยหยังก็ห้อยหยังกัน
ห้อยยังมาถามมาถามด้วยห้อยยังบักละ
จำได้ดิ
ห้อยยังละ ซื้อจะไว้ได้พนามน่ะพอได้ถาม ซื้อจะไว้ได้ลูก
สิวางไหน
บ่ตัน
โบตัน โบตันเด้อห้อยจักบาทพะนะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเนาะเดี๋ยวได้สนใจพอห้อยโบตันเด้อ ต่อได้ บ่ได้พะนะ
ม่วงขายหรือว่า
ต่อขึ้นได้อยู่
โอ้มันหนามหาเบอร์มันลูกหาหนามหา
อืมอืม เออ
มองห้องกับมองขายอยู่น้ำกัน
เออ มองห้องก็มองขายอยู่น้ำกันวะนะ
มึงลูกบอกขายน้องกันบ่ลูก
บ่มีการลดเนาะพอให้บ่ตันเนาะ อืมเราเบอร์โทรจำได้บ่บาทนี่ <laughs> โอ้ย
ซื้อน้ำไปยังไง
สิได้ซื้อเองไหนบาทนี่
ซื้อไปลูก
ซื้อน้ำผู้ใด
พ่อป้า
พ่อ
บ่เลย
อันพ่อยังก่อนอ่านี่
พ่อป้าบ่
พ่อป๋าพะนะอืมนี่พี่น้อง
ฮะพ่อป้าแม่ยังหาแม่ยัง
แม่หยัง แม่หยังบัดนี้
แม่ยังลูก
อืม แม่เชอรี่พะนะโอ้
แม่อยู่นี่
แม่เชอรี่พะนะว้าผู้ใดไปซื้อก็ซื้อน้ำพ่อห้อยป๋าแม่เชอรี่เด้อพี่น้อง
นักบาทลูกแม่นี่นักบาทบอกว่าหนามน่ะ
แต่เบอร์โทรเรามีของพ่อไอ้ ห้อยจ้อพ่อห้อยจ้อว่าซั่น
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเหรอ
หมื่นเจ็ดขายราคานี่เลยบ่ให้ต่อ
บ่ให้ต่อเลย
บ่ให้ลด เบอร์โทรพ่อห้อยจ้อเนาะให้พ่อจ้อไปใส่พ่อจ้อเพิ่นน่ะ พ่อ
ป้าพ่อป้า
พ่อป๋าบ่ อืมเออเออเอานี่แหละพี่น้องของพ่อ พูนพ่อจ้อ
โอ้ยโอ้ยพอคนยางมาพ่อป้าแล้วเลยเลยเบอร์โทรนะ
อืม
เด้บักลา
เบอร์โทร
โอ้พนะเอื้อนเอา
เบอร์โทร
เบอร์โทร เอาเบอร์โทรพ่อจ้อมา แม่จกกระเป๋ารวยรถโอ้
เดี๋ยว
มันไปละพ่อจ้อมื้อนี่ พ่อจ้อมัน
มันไปเดี๋ยวยังยังเปิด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 เดี๋ยว
พ่อจ้อมันไปมื้อนี่ พ่อจ้อแล้วก็สิ
เข้าไว้ลูกจับเข้าไว้
ศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่สี่สามตัว
สี่สี่สามสี่สี่สี่ ยังอีกสี่สี่สี่เรายังอีกสี่สามตัว
ที่ท่าน
สามศูนย์
สามศูนย์อ่าโทรมาเด้อพี่น้อง
โอ้ยพอพออะไรพอ
จอ
พอพออะไร
ของพ่อจ้อร้อยเอ็ด
อันนี้ที่อันเจ้าจะหาซิมเก่าข่อยได้พุ่น
อืม
เอาลงมันขึ้นฮอดลูกมันเด้
เออมันจะแนนออกกำลังกายเป็นยังออกกำลังกายพ่อจ้อมันด้วยมั้ยนี่
กำลังสิได้เริ่มปะทุไงบ่ได้
เนี่ยเดิมประตูใหญ่เนาะ
ว่าได้พ้นได้ปะทุไง
อืมโอ้ประตูใหญ่เอาคืออยู่ตัวนี้เนาะ
รู้ไงอยู่ คืออยู่คืออยู่
ได้ประตูใหญ่กันป้นกับป้นขุนๆเนาะป้นมีแต่ตอนเนาะอืม
คนไม่ได้ตอน
เอาตัวนี้ <coughs> ขันหมื่นเจ็ดบ่ได้ขายอีกแต่ปากลาไปเลี้ยงอีก
อืมอ๋อเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงพะนะ
ตัวไงก็บ่เหลือหมื่นเจ็ดเด้นี่
อืมตัวใหญ่พะนะ
ว่าขายแล้วขายแล้วลูกขายแล้ว
ให้ลูกศูนย์ศูนย์พะนะโอ้นั่นนั่นนั่นลูกลูกตัวผู้นั่นนั่นนี่เดี๋ยวรวยเด้พาไป
สี่ได้ปูศูนย์นี่ก็ปูศูนย์ได้
เออนี่ก็ผู้ศูนย์พะนะนี่นี่อ่าพอจ่อหมันน่ะเนาะได้ป้นขุนๆ
ครับ
หมานหมานเนี่ยปนปนน้ำคุณคุณเลยแหละ
อยู่พะนะพอจ่อ อ่ามันมันพอจ่อมันมัน
มึงเนี่ยมึงมึงตัวนี้เนี่ยหมื่นเจ็ดมันตัวใหญ่เตะ
ให้ตัวใด ตัวใหญ่ตัวเนาะมันโนแม่นตัวน้อยเด้นี่ของพ่อจ่อผู้ใดสนใจกับพ่อห้อยโบตันนี่เด้อพี่น้องอ่ะ
เอ้ยแม่กล้วยครับลูก บักหลาบ่มีของแนวจะขายได้ลูก เอาไปเสี่ยงออกลูกไหม
นั่นเอ้ยพ่อจ่ออ่ะ
หมื่นเจ็ดโนคนของหมื่นโคตรไหม
<laughs> เจ้าได้ไปนี่เจ้าไม้ซื้อมาขายนี่
มาขายครับ
หมานบ่
หมานอยู่พ่อได้ปนอยู่
ปนใส่ปนคุณ
ปนปนคนปนคน
ต้นทุน
โอ้คือคือคือเอาควายขาย
เออ
บ้ามาเสียแม่กล้วย
ดีเนาะ
แมนขาย
ข่อยไหม
ควายได้ขายดีอยู่พุ่นนะอ่าควายขายดีอ๋อขอฝากพวกกัน
ดีอยู่ครับ ขายดีพ่อได้ขายพ่อได้ขาย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงไปเนาะ
พ่อได้ขายแม่นครับครับครับ
อืม แม่นจังไดก็อาชีพเฮาล่ะเนาะ
ครับ
ได้ขี่ใส่หน้าไปกำไรมันเนาะอืมแม่น
ครับครับ
บ่มีเลยตอนนี้
ได้ก็
สื่อไปหายไป
ขาย เออคือไปไปอ๋อสวัสดีครับอ่ามันมันพอมันมัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายเพิ่นก็ซื้อก็ขายกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมควายเพิ่นก็ อ๋อบรรยากาศซื้อขายควายนี่พอยอด
เราหาที่เราก็ไม่ได้บอกน้ำมันไหนเราเมื่อย
เฮ้ยพอยอดอ่ะ อืม
มาห้องสี่สอง
พอยอดแล้วก็สิหมานอยู่ดอกพี่น้องอ่ะ
เท่าไหร่
อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายก็คึกขึ้นนะพี่น้องคึกขึ้น ควายก็มาหลายอยู่ เอาผู้ใดอยากมาเมืองก็มาเด้อสนามพี่น้องร้อยเอ็ด วันเสาร์ร้อยเอ็ด หรือวันอังคารกับยโสเนาะวันอังคารกับยโส สนใจหม่องใดก็ใกล้หม่องใดก็ไปพี่น้องบ้านหันก็ วันหยังบุผมก็บ่ค่อยได้ไปผมก็เลยบ่ฮู้ปานใด อ่ะตลาดควาย ชมพู่บุตรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้ออ่ะสวัสดีครับ